กูชอบอ่ะ
โชโชกุนตูน
มันรู้สึกว่ามันมันได้หน้า
นี่เหรอร้านซูชิสายพานอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นที่ลงทุนไปถึงเจ็ดสิบล้านจะเป็นยังไงไปดูกันเราอยู่กันที่ร้าน katsu midori อยู่ชั้นสาม Central World ที่เนี่ยเขาจะเปิด สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะเริ่มต้นนะจองคิวผ่านแอป คิว คิว อ่ะที่จะเป็นรูปหนวดอย่างเงี้ยนี่นี่ที่น้องกระถินเปิดให้ดูเขาจะมีให้นั่งโซนข้างนอกและข้างในนะใครที่อยากนั่งเร็วเนี่ยก็แนะนำนั่งข้างนอกนะแต่คุณจะไม่ได้บรรยากาศร้านเหมือนมาไม่ถึงเลยขนาดมาวันธรรมดาคนยังเยอะเลยรอกันไปฉ่ำๆเรามากันสามคนเลยเลือกนั่งเป็นโต๊ะสี่คนใครมาคนเดียวหรือสองคนนะแนะนำนั่งตรงบาร์แถวตู้ปลาก็ดีนะพอจะได้เห็นเชฟเนี่ยทำ sushi กันสดๆราคาเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะทุกคนตามลายและสีของจานเลยพอเข้ามาเนี่ยเขาก็มีตบมืออะไรกันก็ไม่รู้บันเทิงดี อาหารเขาจะวิ่งมาเสิร์ฟตามสายพานนะมีทั้งความเร็วปกติและแบบเร็วแรงทะลุนรกนึกว่าพี่ดอมอยู่ในสายพาน
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอกสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
ปลาบน sushi ที่นี่นะเขายาวมากจากที่วัดจากสายตาเนี่ยประมาณ สิบห้าจุดหกหนึ่ง เซนติเมตรก็พูดไปเรื่อยแซลมอนจานนี้สองชิ้นสี่สิบบาทกุ้งหกสิบบาทมันปูก็หกสิบบาทแต่เราลองสั่งเมนูแปลกๆมากินดูบอกเลยว่าบางอย่างอ่ะผมเข้าไม่ถึงจริงๆอย่างลูกปลาเนี้ยรสชาติมันพิลึกบอกไม่ถูกจริงๆอ่ะออกคาวๆหน่อยหรือจะเป็นเอเลี่ยน sushi อันนี้ปูชุบแป้งทอดอะไรสักอย่างอันนี้โอเคอยู่ผ่านถือว่าดีและอันที่พีคจริงๆนะยกให้อันนี้เลยตับปลาไหลอุนางิแค่กลิ่นนี่ก็แบบสุดแล้ว <laughs> ความรู้สึกแรกที่ได้กินนะแม่งความขมมันตีขึ้นมาเลยต้องขอโทษคนที่ชอบด้วยจริงๆผมผิดเองผมเข้าไปถึงจริงๆครับหรือว่ามันต้องกินกับเครื่องดื่มเย็นๆผมก็ไม่รู้นะ
ผมผมประสาทอ่ะ
ไม่เชื่อก็ลองดูสีหน้าคนที่กินสิ ใครที่เลี่ยนง่ายนะที่นี่เขาก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ตัดเลี่ยนด้วยที่นี่เขาจะมีช่วงนาทีทองนะที่จะลดราคาเมนูพิเศษแต่จะมีจำนวนจำกัดนะแต่ละรอบเราไม่ได้สักรอบแล้วก็มาถึงช่วงไฮไลท์ของเราเลย sushi ไข่ปลาอิคุระหน้าล้น ข้อดีของที่นี่นะคือเมนูเขาเยอะมากจริงๆเราพยายามสั่งหลายๆอย่างแล้วมาลองแต่มันไม่ครบจริงๆทุกคนความคุ้มค่าวัตถุดิบที่เขาให้แต่ละจานเนี่ยถือว่าโอเคกับราคาเลยมื้อนี้สามคนนะโดนไปทั้งหมดเกือบสองใบเทาใครไปลองมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองพูดคุยกันได้นะใครอยากให้เราไปรีวิวร้านไหนนะก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ช่องตูนซูนคูซิกดูนฮูนปูนขอตัวลาไปก่อนนะไก่ปูเจอกัน